สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปเดินเที่ยวกันนะคะ บนทะเลสาบน้ำแข็ง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเดินไปข้างๆทางนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หิมะเริ่มละลายแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้าเราจะเดินไปกลางทะเลสาบนะ เดี๋ยวเดินตามไปด้วยกันนะคะว่าข้างๆทางเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจให้ดูบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงหน้าหนาวของทุกปีอะนะคะ ทะเลสาบก็จะกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยอะนะ แล้วที่ส่วนใหญ่ที่เขาจะมาทำกิจกรรมกันเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ มาผิงไฟกันนะคะ ข้างๆริมทะเลสาบหรือไม่ก็เดินข้ามทะเลสาบไปฝั่งตรงข้ามเลยนะ บางคนเนี่ยก็มานั่งตกปลากันนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตกปลานี่คือจะเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะ แล้วที่อีกอย่างหนึ่งที่คนชอบเลยก็คือการเล่นสกีค่ะ วันนี้แดดดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วตรงจุดนี้เลยนะคะที่อยากให้ดูก็คือเป็นธารน้ำแข็ง ตรงธารน้ำแข็งตรงนี้เป็นน้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากภูเขาอะค่ะ แล้วก็ไหลลงมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นธารน้ำแข็ง ขอบอกว่าวันนี้ เดินลื่นมากๆค่ะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะเราได้เตรียมที่เกาะน้ำแข็งนะคะมาด้วย และนี่แหละค่ะ ก็คือสภาพการเดินนะคะ โอ้
Her er det tjukk is, ikke noe problem. Kan du stå bak der som loffer og går òg.
และมีอย่างหนึ่งนะคะที่ Amazing มาก อยากจะให้ดูมากนะคะ นั่นก็คือก้อนน้ำแข็ง คือตอนที่เดินไปเนี่ย เราก็แบบก้อนน้ำแข็งเราก็ไม่ได้สังเกตอะไร แต่พอเรามองไปอีกทีนึง ก้อนน้ำแข็งมันเหมือนมันลอยได้อะ พอเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ย มันมีก้านเล็กๆตรงกลางอะ ที่อยู่แค่ตรงกลางเลยอะ ที่มันเหลืออยู่อะ ขอบรอบๆอะ คือมันลอยไปหมดแล้วอะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่า Amazing มากอะค่ะ ที่อยากจะให้ดู
Raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts kinda lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
เปิ้ลจะพูดอยู่เสมอเลยนะคะว่าการออกกำลังกายของคนที่เนี่ยเขาไม่ได้ดูว่า ทุกอย่างมันมีปัญหาทุกอย่างมันเป็นอุปสรรค คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถจะเดินไปได้ใช่ไหมคะ ก็อย่างตรงเนี้ย คือมันลื่นอะจริงๆอะใครเขาก็ไม่อยากเดินหรอกนะ แต่ว่าพอเรามีไอ้ที่ เกาะน้ำแข็งอะค่ะ เดินไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็สบายเลยอะมันก็ไม่ได้ลื่นอะไรอะแล้วเราก็ได้มองเห็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆอะค่ะ เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยมันเป็นยังไงกับธรรมชาติของทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ การเดินสำรวจนะคะ หรือการเดินออกกำลังกายในวันนี้ เราก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่ดูแปลกตาดีอะค่ะ อย่างเช่นนะคะ คือเราได้เห็นเชือกที่มันเคยไว้กับลูกลอยอะค่ะ เนี่ยเราก็จะเห็นน่ะเชือกมันอยู่ในน้ำเลยอะ แล้วก็มีทั้งแบบ ลูกลอยที่ ตั้งอยู่ในน้ำ มีโซ่อยู่ในน้ำเนี่ย ซึ่งมันดูแล้วมันสวยดีอะ ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวยอะค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยถ่ายออกมาแล้วมันดูดีอย่างเชือกเงี้ย แค่เห็นเชือกเราก็มองมันสวยแล้วอะ รอยเท้าสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้ากวางนะคะ หรือรอยเท้าของสัตว์อย่างต่างๆนะคะ ก็มีให้เราเห็นน่ะ มันดูเป็น ธรรมชาติจริงๆนะ ขอบอกว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆเลยอะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเปิ้ลจะหาสถานที่สวยๆนะคะ มาฝากกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลต้องขอลาไปก่อนนะคะ ด้วยภาพนี้เลยค่ะ